เบาหวานขึ้นตานะครับ อันนี้เป็นต้นเหตุของการเป็นโรคสายตาที่เราที่ที่เล่ามาเนี่ยหลายโรคเลยคือต้อหินก็เป็นได้นะครับต้อกระจกก็เป็นได้ จอประสาทตาเสื่อมก็ได้นะครับก็เกิดจากอะไรครับเบาหวาน ทำไมต้องรักษาเพราะเบาหวานเป็นความเสื่อมของหลอดเลือดครับเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความเสื่อมทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นถ้าเสื่อมที่สมองก็เป็น สมองเสื่อมถ้าเป็น ตาก็ตาเสื่อมเป็นที่ไตไตเสื่อมเป็นที่ขาก็อาจจะหลอดเลือดขาเสื่อมแล้วก็เป็นแผลแผลไม่หายอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นที่หัวใจ หลอดเลือดไม่ดีเป็นโรคหัวใจได้อีกงั้นเบาหวานเนี่ยเป็นภาวะความเสื่อมที่เกิดขึ้นได้จากที่น้ำตาเนี่ยมันไหลเวียนมากในร่างกายเราแล้วอยู่ในหลอดเลือดแล้วก็ทำให้หลอดเลือดนะครับมีปัญหาแล้วก็ในสายตาของเราก็คือเรื่องจอประสาทตานะครับทำให้เกิดความ การรั่วนะครับของน้ำเหลืองแล้วก็ไขมันในหลอดเลือดนะครับจอประสาทตาบวมบวมบวมปุ๊บก็ทำให้มองเห็นไม่ปกติมีการอุดตันในหลอดเลือดครับก็ทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้เป็นต้อกระจกได้ เกิดการงอกผิดปกติเพราะเส้นเลือดมันพยายามจะพยายามจะไหลเวียน มีภาพตามนะเหมือนพยายามจะไหลเวียนแล้วเลือดไปไม่ได้มันเลยสร้างหลอดเลือดใหม่แล้วหลอดเลือดนั้นกลายเป็นไปบังหรือการทำให้การทำงานของของดวงตาผิดปกติเกิดผังผืดในในตาได้เกิดเลือดออกได้อีกนะครับเพราะว่าหลอดเลือดมันแตกเปราะนะครับแล้วจอประสาทตาเกิดลอกโอ้โหอันนี้ มันหลุดจากที่ควรจะที่จะเป็นนะครับก็น่ากลัวทีเดียวนะครับเบาหวานขึ้นตาเนี่ยก็มันจะปุๆหน่อยครับมันจะมองแล้วแบบตาจะมัวลงแล้วก็ เงาหยักใยคล้ายๆวุ้นในตาเสื่อมอีกนะครับอ๋อนะครับเป็นเงาดำมองไม่ชัดนะครับมีฝ้าดำๆมาบดบังก็มองเห็นนะครับก็ เป็นภาวะการเขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นตาที่น่ากลัวทีเดียวนะครับก็ยังต้องดูแลนะครับ ไม่รักษาตาบอดได้นะครับอ่าก็น่ากลัวเนาะดังนั้นเบาหวานก็ต้องดูแลนะครับดวงตานะครับผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าตาเราบอดนะครับความสุขในชีวิตเราหายไปเกินครึ่ง นะครับเป็นภาษาที่เรียกว่าจำเป็นที่สุดในยุคนี้ทีเดียวนะครับ รักษาเบาหวานไม่ไม่ค่อยมีก็คล้ายๆ จอประสาทตาคือฉีดยากันงอกแต่ถ้าน้ำตาลยังสูงอีกก็ฉีดไปทุกๆสามเดือนนะครับ ผมเคยเจอมีคนมาปรึกษาผมนะครับเออพี่ไปฉีดทุกสามเดือนเลยไม่หายฉีดมาปีกว่าแล้วฉีดเรื่อยๆเลย จอประสาทตามัน มีปัญหาแล้วหลอดเลือดมันมันมานะครับเป็นแบบแบบเปียกนะครับรักษาด้วยเลเซอร์หรือผ่าตัดเห็นไหมก็จะมีคล้ายๆไม่ไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นะครับมีวิธีก็คือทำให้เบาหวานให้ปกติให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามันจะดีขึ้นเองนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.